ไปกันนะคะเข้าไปข้างในเปี้ยวบักลาอีกบักลาคือบ่กินข้าวลูกหึไอ้พ่อเฒ่า ลาเป็นหยังคือบ่กินข้าววะจะนำแม่มาอีกแล้วบาดนี้ เอา ตอนนี้เรามาที่หน้าบ้านป้าแตนนะคะ หน้าบ้านลุงพลค่ะ มาเป็นเพื่อนพี่เฟื่องปักกฐินนะคะ เดี๋ยวนุนาจะมาปักอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมาปักให้กับแอดพี่ตู่พัชรพันธ์แย้มยิ้มนะคะ
ที่ผ่านมา แสดง สีแดงค่ะ ค่ะข้าวทิพย์
ดีจ้าคนสวยทั้งสองอยู่สองคนบ่
ซีรีส์แม่ดาไม่ต้องใส่ประแจให้ใคร
FC อธิษฐาน นะคะแอดจะอธิษฐานนะคะ
แม่ดา
โทษจ้ะ
แม่ดาไม่ต้องใส่ประแจให้ใคร
มีน้องแอนกับน้องเปรี้ยวนะคะอยู่
แล้วนะคะ
แอดมิน
แอดมินเยอะแล้ว
ป้าแตนนะคะ FC ออกไปแล้วนะคะ
ถ้า จะตั้งใครเราจะบอกเองค่ะ
มาน้องเปรี้ยวมันอิง
ขอบคุณค่ะ เคนะคะเคค่ะ
มาน้องเปรี้ยวบ่แม่นน้องเปรี้ยว
โอเคค่ะข้าวทิพย์เราจะดูเองค่ะขอบคุณนะคะ
ทางนั้นหัวควรกันแล้ว
ข้าวทิพย์ พี่นิคะ พี่นิคะเอง หิวข้าว หรือยังคะ นิคะเอง โอน อ๋อค่ะ โอนที่รักน่ารัก
ตอนนี้พี่เฟื่องบุญชูกำลังปักกฐินนะคะ
รู้ ค่ะ เป็นห่วงค่ะ
ร่วมทำบุญ
พี่
กับกองกฐิน
เดี๋ยวมาค่ะ
9 ต้นที่ตั้งอยู่ที่บ้านลุงพลป้าแตนค่ะ
นะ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 พี่บุญ ทานข้าวทานข้าวนะคะพี่
เชิญมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะอินสายโอเคโทน ไปชมคลิป บุญญาภาที่ทานข้าวเช้าแล้วค่ะขอบคุณค่ะ แป๊บแป๊บแป๊บ นะคะ โทนี่ เครื่องเดียวโทนมีเครื่องเดียว วิ่งเก่ง พี่น้าไม่ต้องหาใครเข้ามา พี่น้าไม่ต้องหาใครเข้ามาขอบคุณค่ะ จริงๆเต็มแล้วพอเพียงเรา ที่ฉันให้พี่
มาใครจะปักกับพี่ มาแม่ดาร่วมปักด้วยกันไหม
ที่ฉันให้พี่
ปักเลยพี่เฟื่องนั่นแหละปัก 9 ต้นเองแป๊บเดียว
ก็เห็น ว่าเป็นหนี้
จะได้
แม่ดา
บุญเต็มๆเดี๋ยวพวกหนูมาปักใหม่
แต่ ขอบคุณนะ คะที่จะมาช่วยหาให้เพิ่ม
เดี๋ยวเข้าไม่ถึง
อ้อมไปก่อน
ไม่ต้องค่ะ มาก็ แอดมินหายหมด มาก็แอดมินหายหมด นะคะ นะคะแม่ดา ให้ เขา เข้า
ฮัลโหล
บัญชีวัดเลยค่ะ
เห็นอยู่บ่หมานะ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะให้โอนเข้าบัญชีวัดเลยเพราะว่ามันมีป้ายอยู่นะคะป้ายวัดเนาะ
ยังไม่เห็นบ่ อยู่ กันกับเปรี้ยวสองคน
FC ค่ะก็ให้นึกถึงว่าตัวเองได้ปักต้นกฐินร่วมกับแอดนะคะให้ระลึกถึงนะคะ
ได้ เขาเข้ามาเป็นต้นกฐินแค่นั้น
เข้าบัญชีวัดเลยค่ะ บุญญาภา บุญญาภาโอนเข้าบัญชีวัดค่ะแม่ใช่แล้วถูกต้องค่ะ
อะไร มีแม่น
เพราะว่าบัญชีวัดก็แจ้งไปครบทุก9วัดแล้วนะคะ
อยู่ตรงข้ามบ่ มีเห็นนะ
นี่ค่ะเอ็น แม่ดา
ไม่ได้อยู่ข้างในไดไม่มีคนเข้ามา
ให้เขาโอนเข้าบัญชีวัด
ไม่ได้คนเข้ามาหลายได
เลยนะครับแม่ จ้า คุณภาแม่ดา ให้ โอนเข้าบัญชีวัดโดยตรงนะคะ
แล้วยังมีเห็นแล้วมานะ
อย่ารับเด็ดขาดค่ะ
เฮ้ยเธอฉันลงคลิปแล้ว
ไม่ว่าเท่าไรก็ตามค่ะแม่ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณบุญญาภามากๆค่ะแม่ค่ะเอ็มแม่ดาอย่าให้ใคร
ยังมีเห็นอยู่
โอนเข้าบัญชี ส่วนตัว เลยนะครับแม่ดา ให้เขาเข้าบัญชีวัดไปเลยนะคะแม่จ้า ใช้ยายจันทา ถึงแล้วค่ะแม่อ๋อ นึ่งกินหรือยัง เสียไหมคงจะไม่เสียมั้งเพราะว่ากอยเพิ่งเอาขึ้นใหม่ๆ สวยครับ ถ้าทิพเชอรี่สนใจทำบุญ
ระวังเด้อ
ตกหลุมตรงนั้น
พื้นเป็นสเต็ป
กฐินลุงพลป้าแตน นะคะวัดที่หนึ่งตามนี้เลยนะคะ
พี่เฟื่องจะตกหลุมบุญซะแล้ว
ตามนี้เลยนะคะ
คิดว่าพื้น
วัดที่ 1 ศาลพ่อจีนนะคะธกส
จะตกหลุมบุญซะแล้วค่ะเมื่อกี้ พื้นไม่สม่ำเสมอ ตรงประตูนะคะ
0200617
จะเป็นพื้นสเต็ปต่ำลงเนาะ
061477626นะคะ วัดที่2
สุดท้ายแล้วนะคะ
กรุงเทพ
ครบ9ต้นแล้ว
42008
อนุโมทนาบุญกับพี่เฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ กับ FC ของพี่เฟื่องนะคะ
65750 วัดที่ 3
ที่ร่วมกันทำบุญปักกฐินพร้อมกับลุงพลป้าแตนจ้า
ป่าแสงทองกรุงไทย 418 0411075
ขอให้อายุวันนะสุขภละนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องกกอกสเตชันและนมเปรี้ยวกกอกด้วยค่ะ
4 วัดที่ 4 โพมณี
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
จอมศรี